こんにちは。はじめまして。
僕から離れないで。
任せといて。
私に力を。尋常に勝負。
面白いの？ここにたくさん面白い魂がいるね。 <laughs> よっ、大丈夫？いくよ。
すべては把握済みだ。
国家にひれ伏しなさい。
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Neverland นะครับ เกมนี้เป็นเกมแนวเก็บเลเวลบนมือถือครับ ที่เพิ่งเปิดเซิร์ฟไปสดๆร้อนๆเลย เซิร์ฟที่ว่านี่ก็คือเป็นเซิร์ฟไทยด้วยนะครับ มีภาษาไทยด้วย โดยที่อย่างตัวเจก็มีทดลองเล่นไปแล้วครับ มี live stream ในช่องด้วย ยังไงถ้าเกิดใครอยากดูแบบเต็มๆก็ลองดูตัวนั้นก่อนก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวในคลิปนี้เจจะมาสรุปเกี่ยวกับเกมนี้ให้ฟังนะครับ เผื่อสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังตัดสินใจอยู่ว่าแบบเอ๊ะเล่นดีหรือว่าไม่เล่นดี ยังไม่แน่ใจว่าตัวเกมเป็นแบบไหนยังไง โดยที่หัวข้อต่างๆก็จะมีตามบนจอเลยนะครับ เช่นจุดเด่นของเกม สายอาชีพต่างๆ สายฟรีเป็นยังไง อยู่รอดไหม แล้วก็อื่นๆครับ ซึ่งระหว่างดูไปถ้าเกิดใครสนใจจะมาลองเล่นด้วยกันนะครับ ตัวลิงก์ดาวน์โหลดแล้วก็ item code จะมีแปะไว้ให้ด้านล่างแล้ว โอเคก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ข้อแรกนะครับ ตัวเกมเป็นแบบไหนยังไง แล้วก็จุดเด่นของตัวเกม ก็เกมนี้ตามที่เราไปนะครับว่าเป็นแนวเก็บเลเวลใช่ไหมครับ มันจะเป็นการเก็บเลเวลแบบกึ่ง Open World ครับ กึ่ง Open World เป็นยังไง ก็คืออย่างการเก็บเลเวลเนี่ยมันจะเน้นการทำ quest การลงดันครับ แต่ว่าการตีมอนตามฉาก การตีมอนนอกดันก็มีส่วนช่วยเราเหมือนกัน คืออาจจะไม่ได้ให้ EXP สูงมาก แต่ว่าบางทีก็เป็นทางผ่านในการทำภารกิจต่างๆเงี้ยครับ ส่วนตัวภาพนะครับก็ตามที่เราเห็นกัน ไม่รู้ว่านี่เจคิดคนเดียวหรือเปล่านะครับ แต่ว่าดูแล้วคล้าย Tears of Xavier มาก แล้วก็เกมนี้มันจะมีระบบหลักๆที่เราชอบเล่นกันอยู่ครบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ PVP Guild War สงครามระหว่างฝ่าย แล้วก็การแต่งงาน ก็โดยรวมๆถือว่าครบเครื่องเลยครับ ใช้ได้เลย ถัดมาข้อ 2 นะครับ เรื่องของอาชีพ อาชีพมีอาชีพอะไรบ้าง แล้วก็เล่นสายไหนดี เริ่มจากมีอาชีพอะไรบ้างก่อนนะครับ ก็ตอนนี้มีอาชีพหลักอยู่ 3 สายครับ ก็คือจะเป็น Swordsman หรือว่าเป็นสาย Warrior แล้วก็ตัวนี้นะครับ Mage หรือว่าสายนักเวท แล้วก็สุดท้ายจะเป็นตัวนี้ครับ ตัว Archer หรือว่าสายนักธนู ซึ่งแต่ละสายนี้ก็จะแบ่งออกเป็นอีก 2 อาชีพย่อยนะครับ เช่นอย่างตัวนี้ Archer ใช่ไหมครับ มันก็จะมีแบบใช้หน้าไม้กับใช้ธนู ตัวนี้จะเป็นใช้หน้าไม้นะครับ เดี๋ยวคลิกดูตัวนี้บ้าง ตัวนี้ก็จะเป็นธนูนะครับ หรือว่าอย่าง Mage ก็เหมือนกัน ตัวแรกจะเป็นแบบ Elementalist นะครับ ใช้เวทไฟ เวทน้ำแข็ง กับอีกตัวหนึ่งจะเป็นเวทความมืดครับ ตัวนี้นะ มีโล่ด้วยนะครับ แล้วก็อย่างสายอัศวินนะครับ สาย Warrior ก็ตัวแรกเป็น Nighthawk นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นแนว Paladin ครับ ดาบโล่ ซึ่งที่บอกว่ามี 3 อาชีพเนี่ยเป็นปัจจุบันตอนนี้นะครับ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็จะมีเพิ่มเข้ามา อย่างตัวนี้นะครับ เป็นอาชีพพระครับที่เขาเขียนว่าจะมาในอนาคต นี่นะครับโปรดรอคอยไปก่อน ประมาณนี้นะ โดยที่แต่ละอาชีพนะครับก็จะไม่มีการล็อกเพศนะครับ สามารถเล่นได้ทั้งชายทั้งหญิงเลย นี่นะครับ ทุกอาชีพเลยนะครับ เนี่ยอย่างอันนี้เป็น Warrior ใช่ไหมครับ ก็สามารถเล่นตัวหญิงได้เหมือนกัน เสร็จแล้วนะครับก็มาถึงคำถามยอดฮิตสายไหนเก่งสายไหนเทพ อันนี้บอกตามตรงว่าส่วนตัวเจก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันครับ เพราะว่าเพิ่งลองเล่นไปได้ไม่นาน แต่ว่าถ้าที่มีคนพูดถึงเยอะๆว่าเก่งนะครับ ก็จะมี 3 ตัวครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ Nighthawk อย่าง Nighthawk เนี่ยถ้าเกิดมาดูที่เซิร์ฟ JPP นะ top ก็คือเป็นอาชีพนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวถัดมาจะเป็นพาโลหรือว่า Sage ครับ ตัวนี้เลยครับที่บอกว่าใช้เวทความมืด นี้ตัวที่ 2 แล้วนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายในโพยก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นนักธนูนะครับ ธนูแบบธรรมดาเลยนะ เอ๊ะจริงๆ อันนี้เจเปิดผิดนะครับ ยังไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้หน้าไม้ ต้องเป็นตัวนี้นะครับ ธนู ประมาณนี้นะ skill ก็เท่ดีด้วยนะครับ ถัดมานะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคำถามยอดฮิตเลยครับ เกมนี้เนี่ยสายฟรีอยู่รอดไหม คือต้องบอกก่อนว่ายังไงเกมมือถือแทบจะทุกเกมเลยนะครับ สมัยนี้เนี่ย ยังไงสายเติมก็ได้เปรียบสายฟรีอยู่แล้ว แค่ว่าจะได้เปรียบเยอะหรือว่าได้เปรียบน้อยก็แล้วแต่เกมไป ซึ่งของเกมนี้ถ้าเกิดเอาตามความเห็นส่วนตัวของเจนะครับ ถ้าเราเป็นสายฟรีแบบว่าฟรีเลย0 บาทเลยเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นสายเติมน้อยแต่ว่าเติมบ้างเนี่ยครับน่าจะอยู่สบายขึ้นเยอะเลย เติมน้อยในที่นี้หมายถึงว่าน้อยจริงๆนะครับแบบหลักสิบหลักร้อยงี้ก็ได้ สาเหตุเพราะว่าของในเกมนี้เนี่ยครับถือว่าขายถูกมาก แล้วก็มันจะแจกเยอะในช่วงการเติมแรก ๆด้วยครับ หมายถึงว่าสมมติเราเติมนิดนึงเนี่ยจะได้ของช่วงแรกเยอะมาก แล้วพอเติมช่วงถัดไปก็ยังได้ของเยอะอยู่ แต่ว่าไม่เยอะเท่าตอนแรก ดังนั้นแบบเติมไม่เยอะก็พอจะตามทันคนที่เติมเยอะได้ครับ อย่างนี้ในจอก็จะเป็นโปรโมชั่นเติมเงินครั้งแรกนะครับ ก็อย่างเติมเพชรเนี่ยเติมทุกราคานะครับได้ 2 เท่าหมดเลย แต่ว่าจะเป็นเฉพาะครั้งแรกเท่านั้นนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าจะมีแพ็คของแถมมาด้วย อย่างแพ็คนี้นะครับก็ดีมากเลยครับได้ตัวสัตว์เลี้ยงสีม่วงด้วย แล้วก็อุปกรณ์สีทองด้วย นี้นะครับ จะสังเกตว่าอย่างตอนนี้เนี่ยจะใส่สีม่วงอยู่ใช่ไหมครับ บวก 33 แล้วพลังแค่ 6,000 กว่าเอง แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเปลี่ยนเป็นของทองนะครับยังไม่ตีบวกเลยเนี่ยพลัง 4,000 กว่าแล้ว และแถมเติมเงินครั้งแรกเนี่ยเขาบอกว่าราคาไหนก็ได้ใช่ไหมครับ เจมีไปเช็คมาให้แล้วครับ ราคาต่ำสุดเนี่ยก็แค่ 59 บาทเอง นอกจากพวกโปรในเกมที่ราคาไม่แพงแล้วก็แจกคุ้มๆนะครับ หน้าเว็บเขาก็มีแจกของเยอะด้วยเหมือนกัน อย่างนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เขาจัดร่วมกับทาง Razer นะครับ ก็มีแบบแจกพวก gaming gear ด้วย gift card ด้วยอะไรพวกนี้ แล้วก็นอกจากตัวนี้ก็ยังมี item code นะครับที่เจบอกว่าเจแปะไว้ให้ด้านล่างของตัวคลิปแล้ว ก็โดยรวมถือว่าเติมสักนิดนึงละกันครับ แล้วก็มารับพวกโค้ดของฟรีเนี่ยก็อยู่ได้สบายๆแล้ว ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการเก็บเลเวล ตามที่บอกไปครับเกมนี้จะเน้นการทำ quest กับการลงดันเป็นหลัก แต่ว่าก็จะมีผสมการตีมอนตามฉากด้วยนะครับ บางทีก็ต้องใช้เป็นทางผ่านในการทำ quest ต่างๆ หรือว่าเก็บ achievement ต่างๆ ด้วย แต่พอเป็นแบบนั้นบางคนอาจจะกังวลใช่ไหมครับว่าเอ๊ะอย่างนี้มีการตีมอนนอกฉากเนี่ยเราจะต้องเปิดมือถือค้างไว้ตลอดหรือเปล่า กลัวมือถือพัง ก็ตัวเกมถือว่ามีระบบช่วยในระดับหนึ่งครับ อย่างนี้ในจอก็จะเป็นเรื่องของ EXP ออฟไลน์นะครับ พอเราออฟไลน์แล้วกลับเข้ามาเนี่ยได้ EXP ด้วยได้เงินด้วย แล้วก็ที่สำคัญออฟไลน์เนี่ยได้มากสุดวันละ 6 ชั่วโมงเลยนะครับ ก็คือต่อให้มันต้องตีมอนตามฉากเยอะเนี่ยแล้วก็มีเวลาพักเครื่องครับตามเวลาออฟไลน์เลย ถัดมาข้อ 5 นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของระบบ PVP กับ Guild War ก็เกมนี้มีทั้ง 2 ระบบเลยนะครับ ทั้ง PVP ทั้ง Guild War เลย แล้วก็ที่สำคัญคือมีเรื่องของสงครามฝ่ายเข้ามาด้วย สงครามฝ่ายก็ประมาณว่าแบ่งเป็น 2 สีครับ สีแดงกับสีน้ำเงินแล้วก็ตีกัน โดยที่อย่างอันนี้จะอยู่หน้า PVP แบบ basic นะครับ เป็น PVP โหมดแรกที่เปิดขึ้นมา อันนี้จะเป็นการไต่อันดับทั่วไปเลยครับ เวลาเรากดตีเนี่ยก็จะเป็นการสู้กับ AI ของเพื่อน ส่วนอันนี้จะเป็นระบบแคมป์หรือว่าตัวสงครามฝ่ายที่บอกนะครับ ก็ตามที่บอกไปว่าจะมีแบ่งเป็น 2 สีเนาะ สีแดงกับสีน้ำเงินสู้กัน ซึ่งอันนี้เราสามารถย้ายฝั่งด้วยนะครับ เผื่อแบบอยากไปอยู่กับเพื่อนหรือว่าเบื่อฝั่งนี้แล้ว ก็จะเป็นครั้งละ 500 เพชรนะครับ โดยที่ระบบจัดฝ่ายของเกมนี้เนี่ยเจแอบชอบนิดนึงนะครับ ก็คือสมมุติเรามาสมัครครั้งแรกเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะอยู่สีไหนนะครับ มันจะมีให้กดสุ่มสีได้เลย ซึ่งถ้าเกิดเราเลือกแบบสุ่มสีเนี่ยมันก็จะให้เพชรเรามาฟรีด้วยนะครับ200 เพชร ที่บอกว่าชอบและรู้สึกว่าระบบนี้ดีเนี่ยเพราะว่าบางเกมเนี่ยเราจะเจอแบบประมาณว่าสีมันไม่ balance ใช่ไหมครับ แบบว่าสีนึงเนี่ยคนเยอะมาก อีกสีนึงเนี่ยคนน้อยมาก เวลาสู้กันก็ไม่ค่อยสนุกครับ พออันนี้มันมีระบบสุ่มที่ตัวเกมจัดให้เนี่ย มันก็เหมือนแบบสองฝั่งเนี่ยจะพอๆกันครับ เวลาสู้กันเนี่ยก็จะสนุกมากขึ้น แล้วก็สงครามฝ่ายหรือว่าตัวแคปเนี่ยพอเราเล่นเสร็จมาเราจะได้ตัวโทเทมมาด้วยนะครับ อันนี้ก็คือสามารถเพิ่ม status ถาวรให้เราได้ ไม่ว่าจะเป็นแบบ HP Critical Defense ก็ถือว่าดีเลยครับ ระบบก็สนุกอยู่แล้ว แล้วก็ของรางวัลก็ดีด้วย เสร็จแล้วนะครับ ระบบอื่นๆเกี่ยวกับกิลด์หรือว่าแคมป์เนี่ยก็ยังมีอีกนะครับ ตอนเราเลเวลสูงขึ้นมันจะปลดล็อกเพิ่มเข้ามา อย่างอันนี้ครับเลเวล40 มี Party Guild เลเวล45 มี Dungeon Guild แล้วก็เลเวล40 อีกทีนึงนะครับ Dungeon Camp ด้วย ถัดมานะครับเรื่องของระบบสัตว์เลี้ยง ที่เอาเรื่องของสัตว์เลี้ยงมาเป็นหัวข้อเนี่ยเพราะว่าจะบอกว่าเกมนี้เนี่ยมันช่วยเราได้เยอะมากเลยครับ คือนอกจากจะช่วยสู้แล้วยังช่วย buff ให้เราได้ด้วย รวมถึงมีหลายสายด้วย อย่างนี้จะเป็นตัว skill ของสัตว์เลี้ยงนะครับ เราสามารถกดดูได้ ก็จะมีทั้งแบบเป็น damage ตรงๆเลย ช่วยโจมตีหรือว่าเป็น buff ให้ตัวละครของเราก็ได้ แล้วก็สัตว์เลี้ยงก็ตามทั่วไปครับ มันจะมีการอัปเกรดหลายรูปแบบใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบการอัพเลเวล เลื่อนดาว เลื่อนขั้นอะไรพวกนี้ แต่ว่าที่ส่วนตัวเจชอบก็คือจะมีเรื่องของการแปลงร่างด้วยนะครับ อย่างเจพาไปดูตัวนี้ละกัน ตัว slime นะครับ slime แบบ basic เลย แต่ว่าเราสามารถทำตรงนี้ได้ครับ เกิดใหม่หรือว่าแปลงร่าง ก็คือเนี่ยครับหลังแปลงร่างเสร็จรูปร่างมันจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ถือว่าเท่ขึ้นเยอะเลย แล้วก็ถ้าเข้าใจไม่ผิดถ้าเกิดเป็นตัวเทพๆนะครับ สามารถแปลงร่างได้หลายขั้นด้วย ถัดมานะครับก็จะเป็นระบบที่มีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกัน นั่นก็คือระบบแต่งงาน เกมนี้มีการแต่งงานด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แต่งงานเฉยๆนะ คู่รักเนี่ยก็ได้สิทธิพิเศษมากมาย ตัวอย่างเช่นมันจะมีอันนี้ครับบ้านแห่งรัก แต่ว่านี่เจไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับ มันยังไม่เปิด แล้วก็มีตัวนี้ครับร้านคู่รัก ก็แน่นอนว่าทำกิจกรรมร่วมกับคู่รักนะครับได้แต้มมาซื้อของต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบแฟชั่นใหม่ๆนะครับ อันนี้คือเข้าใจว่าเป็นพิเศษสำหรับคู่รักเลยนะครับถ้าเกิดไม่ได้แต่งงานเนี่ยหาพวกนี้มาใส่ไม่ได้รวมถึงพวกไอเทมอัปเกรดต่างๆด้วยครับ เนี่ยครับพวกหินแร่ต่างๆ แล้วก็นอกจากแฟชั่นนะครับที่เป็นเฉพาะสำหรับคู่รักแล้วเนี่ยตัวสัตว์ขี่ก็มีเหมือนกันนะครับเรากลับมาที่หน้านี้ก่อนแล้วก็ตัวนี้เลยครับพาหนะคู่รัก ก็จะเป็นตัวนี้นะครับคล้ายๆกับกิฟเฟน ตัว status ก็ถือว่าเวอร์วังมากเลยนะครับเพราะว่าดูอย่างพลังเนี่ยครับประมาณ10,000ใช่ไหมครับเลือด 50,000 กว่าเรามาดูสัตว์เลี้ยงระดับสีทองบ้างเนี่ยครับพลัง 2,600 เองแล้วก็ HP เนี่ย 15,000 เอง กลายเป็นว่าสัตว์เลี้ยงคู่รักเนี่ยนอกจากจะเท่และยังเก่งด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของสเปคในการเล่นถ้าเกิดเป็นสเปคขั้นต่ำแบบ Official เนี่ยรู้สึกว่าทางเพจจะยังไม่ประกาศออกมานะครับเจลองหาดูแล้วแต่ว่าหาไม่เจอแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของพื้นที่ในการเล่นเนี่ยถือว่าใช้น้อยมากเลยครับ300 เมกเอง คือตอนแรกเจนึกว่าเกมสไตล์นี้จะประมาณแบบอย่างน้อยๆเลยนะ 700-800 เมกแต่ว่าไปเป็นประมาณนี้แค่300 เมกเองครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ8เรื่องน่ารู้ก่อนเล่นเกม Neverland ยังไงถ้าเกิดใครอยากจะมาลองเล่นด้วยกันนะครับก็เจเล่นอยู่เซิร์ฟ3นะครับแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยอยู่ด้านล่างตัวคลิปแล้วสุดท้ายนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับผม